สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DreamCraft รีวิวอีกแล้วนะครับผม
Dreamcraft Review.
และวันนี้นะผมเรามาพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลย Porsche 911 RSR นี่เป็นไงต้องท่อง <laughs> ลืม ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่ลงแข่ง 24 Hour of Le Mans ปี 2018 ตัวนี้บอกเลยว่าได้แชมป์ในปีนั้นด้วยนะครับผม
Wow.
24 ชั่วโมงนะครับผมในสนามแข่งเลอมังใครๆก็อยากลงใครๆก็อยากชนะถ้าชนะแล้วมันเป็นที่น่าจดจำในตำนานมากๆครับผมและสำหรับตัวนี้นะครับผมจะมีอะไรบ้างข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
I don't hear him talking any longer.
มาดูกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมขอพูดถึงหน้ากล่องหน่อยสำหรับเจ้าหน้ากล่องตัวนี้นะผมจะมาในสีของพิงพิกนะครับผมซึ่ง Porsche เนี่ยทำลายนี้ขึ้นมาเพื่อรำลึกในการแข่งขันในปี 1971 ป่ะน่าจะใช่นะ 1971 หรือ 17 นี่แหละนะครับผมเพื่อที่จะรำลึกนะครับผมนี่เป็นลายพิเศษเลยนะสีชมพูนี่แล้วก็มีส่วนปากต่างๆนะผมถ้าเห็นนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนี่นะ มันเป็นรอยปากต่างๆคือเป็นการ เขาเรียกรอยปากการตัดส่วนชิ้นส่วนหมูนะครับผมนี่เหมือนในส่วนของเนื้อที่มันทำรอยปากอะไรเงี้ยนะผมนี่ลายเป็นเอกลักษณ์มากนะผมสวยนะครับสีชมพูผมชอบ <laughs> มาดูข้างในดีกว่านี่ เปิดมาโอ้ชิ้นส่วนดีนะครับผม อันนี้เป็นแบรนด์ของนูนูนะที่ผมมารีวิวนะครับผม อันนี้จะเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นในช่วงของช่วงล่างต่างๆนะผมแล้วก็มีส่วนชิ้นส่วนของประตูนะนี่กาบประตูสวยนะครับ ชุดล้อยางนะผมล้อยางไม่ใช่ล้อแม็กนะล้อยาง นี่มีตะข่ายให้ด้วยนะครับผมสวย ชุด body ว้าว ชุด body ทำโครงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเราไม่ต้องต่อโครงอะไรเลยนะนี่สปอยเลอร์นะผมเจอต่างๆคือทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่ถูกใจก็กรีดเอาทำอะไรเอาก็ได้นะครับผมวันนี้ก็ Porsche ตัวนี้นะผมแน่แล้วก็มี ชิ้นส่วนของล้อแม็กอยู่ข้างในด้วยหนึ่งชุดนะผม ลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะไปดูที่หลัง ครับต่อไปในส่วนของชิ้นส่วนใสนะผมนี้ฉลุลายมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ สวยนะครับผมวันนี้ทำดีมาก และอันนี้ก็เป็นช่วงล่างโอ้น่าเสียดายนะครับผมที่ช่วงล่างไม่ค่อยจะละเอียดสักเท่าไหร่คือช่วงล่างมันไปอยู่ตรงสีขาวนี่หมดแล้วแต่ผมดูมันก็ ละเอียดไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมมองนี้นะ แต่ถ้ามองถึงความสวยเราไม่เอา detail อะไรมากมายนะไม่ได้เน้น interior อะไรเงี้ย ตอบโจทย์นะครับผมสวยนะฮะ โอ้นี่ไงตรงส่วนที่สวยมันอยู่ของดิสเบรกมันจะมีลวดลายนะครับตรงนี้ เอาไปทำสีโครเมียมมาได้นะสวยนะครับ ถือว่าดีบอกมีให้อันเดียวนะ สำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะมา ต่อไปจะเป็น decal นะผมจะมีให้2ชุดนะฮะ2ชุดใช่ไหม ขอเช็คก่อนอ๋อเขามีบางพ่นให้ด้วยนะครับผมนอกจาก decal พวกนี้นะเดี๋ยวผมให้ซูมให้ดูที่หลังนะนี่ เดี๋ยวนอกจาก decal พวกนี้แล้วนะผมยังมีบางพ่น ให้ด้วยนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆนะครับ มี decal ให้2ชุดครับเป็นชุดของลวดลายหมูนะครับผมมันจะเป็นขีดๆนะครับ ขีดๆแล้วก็เป็นชิ้นส่วนของเบอร์รถนะผมล้อสติกเกอร์แบรนด์ต่างๆนะครับผม มีมาให้ครบเลย สุดท้ายเหมือนเดิมครับผมที่สำคัญต้องมี คู่มือการประกอบนะครับนี่ อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาเย็บเล่มมาให้นะฮะ คือเราไม่ต้องเป็นแผ่นพับแบบหูกาบนยาวเป็นพืชนะเราเปิดหน้านี้ได้เลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับผม เปิดเหมือนหนังสือเลยเห็นไหม ใช้ง่ายมากนะผม ถือว่าตอบโจทย์ โอเคครับเราก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะผมเราก็มาอยู่กับนี่เลยนะครับ Porsche 911 RSR ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่ custom ขึ้นมาสำหรับการแข่งขัน 24 Hour of Le Mans นะครับผมในปี 2018 นี้นะครับนี่ และตัวนี้เป็นตัวที่ได้แชมป์ด้วยนะครับผมสีชมพู pink นะครับผม pink pig นะฮะ pink pig ก็คือหมูสีชมพูนะครับผมเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมบอกได้เลยว่าใครที่ อยากได้เนี่ยต้องรีบจัดนะครับผมของมีจำนวนจำกัดนะ และตัวนี้นะผมไม่ได้มาธรรมดาเหมือนเดิมเราขอแจกของไปด้วยนะผมสำหรับใครนะผมที่ซื้อสินค้าตัวนี้นะสำหรับเจ้า Porsche R 911 RSR ตัวนี้นะครับรับไปเลยกระดาษทรายของ Minishima 1 แผ่นเลือกเบอร์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้นะฮะนี่ และโปรนี้นะผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 27 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ โปรส่งท้ายเดือนเลยนะตัวนี้บอกได้เลยว่ารีบจัดนะครับผมเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ